สวัสดีครับนักศึกษาครับเอ่อคลิปนี้ครับเป็นการสาธิตการสอบวิธีการสอบปฏิบัตินะครับ โดยตอนสอบปฏิบัตินั้นนะครับนักศึกษาจะได้ไฟล์ไฟล์หนึ่งจากอาจารย์ไปครับเป็นไฟล์ Packet Tracer นะครับ หลังจากนั้นครับให้นักศึกษานะครับ Open File นะครับ ตัวนี้ขึ้นมาซึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะส่งไฟล์ demo ตัวนี้ต้องให้ทดลองเล่นเหมือนกันนะครับ ก็จะชื่อไฟล์เออเป็นชื่อไฟล์ข้อสอบ แต่ตอนนี้อาจารย์ตั้งชื่อว่า demo นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเรา Open File เกิดขึ้นปุ๊บสิ่งเราได้มาก็คือ เราจะได้นะครับตัวเอ่อก็เรียกว่าเป็น Packet Tracer Activity ครับนาฬิกาวิ่งถอยหลังนะครับ ก็คืออาจารย์จะล็อกเวลาให้ทำหนึ่งชั่วโมงนะครับสำหรับงานการบ้านจริงนะครับ แนะนำนะครับให้เรากดคลิก top ตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็เราไปดูเช็ค result ได้เลยนะครับ ในส่วนการเช็ค result นี้ครับ มันจะบอกเราว่านะครับ ในส่วนที่เป็น assessment item เราจะมีคะแนนทั้งหมดนะครับเอ่อ อยู่ สี่ คะแนนนะครับ ใน สี่ คะแนนนี้ครับ มันจะบอกเราว่าตอนนั้นตอนนี้เราทำผ่านไปแล้วกี่คะแนนนะครับหนึ่งทับสี่ความหมายก็คือ เราทำถูกต้องไปแล้วนะครับ หนึ่ง ข้อ แต่ในโจทย์จริงนะครับ เดี๋ยวจะคุณจะเห็นว่าของของจริงตรงเนี้ยมีทั้งหมดกี่ point นะครับ อาจจะเป็นประมาณสักหกสิบ เจ็ดสิบ point นะครับ แล้วก็พอคุณ config ถูกต้องนะครับ ทุกอย่างจะค่อยเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็item เขาตรงนี้ก็จะมาช่วยนับนะครับเอ่อข้างล่างตรงนี้ว่านะครับ มี component layer ไหนที่คุณต้องไป config นะครับ อย่างเช่น จากตัวอย่างนี้มี other หนึ่ง จุด แล้วก็ที่เป็น ไอ พี layer หนึ่ง จุดนะครับ ต้อง config อะไรบ้างครับ กลับมาดูนะครับ เรามีอุปกรณ์ network ชื่อว่า core switch หนึ่ง ตัวนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรากด close ตรงนี้ปุ๊บ มันจะกลับไปที่หน้าเนี่ย network ของเรา เราจะพบว่าระบบของเรานะครับ มีตัว core switch นะครับ แล้วเราก็จะ move นี้ได้ไหมจะล็อกไม่ให้ move นะครับ เรามี core switch ตัวนี้หนึ่งตัวครับ คลิกเข้าไปนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไป config นะครับ config ตัว switch ตัวนี้ได้นะครับ โดยที่อาจารย์ก็จะทำการกำหนดนะครับ ว่าพอเราคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บมันต้องทำการ config ทีนี้ต้อง config อะไรบ้างครับ ให้เราไปเช็คที่ result ครับ อาจารย์จะให้โจทย์ไปเพิ่มเติมนะครับว่าโจทย์ที่อาจารย์อยากได้คืออะไร อย่างเช่น host name ตรงนี้จะต้องมีการเซตชื่อคำถามคือแล้วคอมพิวสวิตตัวนี้ host name ชื่ออะไรนะครับ เราก็กลับไปดูที่ตัวข้อมูลตรงนี้มันชื่อว่า core switch ครับ เราก็ต้องทำการ config นะครับอ่ากำหนด host name นะครับเป็นนะครับ core switch สมมติอาจารย์พิมพ์ core อาจารย์พิมพ์นี้นะนี้นะ core switch แล้ว enter นะครับ เราบอกเราทำถูกต้องแล้วนะครับ เราก็กลับไปดูนะครับ ตัวสกอร์ใหม่เช็ค result ใหม่ครับ ปรากฏว่าเช็ค result ไม่ขึ้นนะครับ เราทำอะไรผิดครับ Core switch เช็คตัวเล็กตัวใหญ่ด้วยนะครับ เรากำหนด hostname เป็น C O R E S W ครับ enter อ่ะพอเรากำหนดเสร็จปุ๊บกลับไปเช็ค result ใหม่ครับ เราจะพบว่าสถานะนี้ที่ติ๊กถูกนะครับ การที่ติ๊กถูกหมายความว่าคุณเซตคนนี้ถูกตรงนี้ถูกต้องนะครับ คุณก็ทำข้อต่อไปครับ คือแล้วอันนี้เคยทำตรงไหนก็ได้แล้วแต่ อาจารย์บอกว่าให้ set I P address ที่ VLAN ครับ ซึ่งข้อมูลเราจะก็จะบอกว่า I P เบอร์อะไร netmask เบอร์อะไรนะครับ ก็จะมีการกำหนดค่าเบื้องต้นมาให้เรานะครับ มีการอยู่ในโจทย์นะครับ หลังจากนั้นครับเราก็ต้องไปทำการเซตตัว VLAN ตัวนี้นะครับนะครับ I P address หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง สมมุติ netmask นะครับ ซึ่งอาจารย์ให้ข้อมูลมาอย่างเงี้ยนะครับเรียบร้อยนะครับ ไปดู result ใหม่นะครับ เราพบว่าสถานะตรงนี้ถูกต้องหมดแล้ว คะแนนขึ้นเป็นสี่คะแนนสี่ทับสี่นะครับ แล้วก็ connection test นะครับ connection test ตัวนี้ถ้าสถานะขึ้น correct ถือว่าถูกนะครับ สมมุติถ้าคุณ config อะไรบางอย่างผิดส่งผลให้ตัวสถานะตรงนี้นะครับ เป็น fail นะครับ สถานะสถานะตรงนี้มันไม่ไม่ตัวที่เอ่อโอเคเอ่อ test condition ความหมายคือ อาจารย์ตั้งใจให้ผลลัพธ์สุดท้ายผลเป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะระบบจะคอยตรวจให้คุณว่าสถานะถูกต้องไหม บางครั้งครับก่อน config อาจารย์บอกว่าจะ ping กันเจอ แต่พอ config ถูกต้องนะ คอมสองตัวนี้จะ ping กันไม่เจอ มันก็จะมีหลักการตรงนี้อยู่ที่อาจารย์กำหนดให้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูใน connection ตรงนี้ด้วยถ้าเกิดใคร config ถูกนะครับ คะแนนบางข้อก็จะขึ้นมาอัตโนมัติเช่นกันนะครับ จากตัวอย่างนี้ครับอาจารย์ได้ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปแล้วแล้วก็พบว่าตัวคะแนนตรงนี้ได้มาแล้วสี่ทับสี่นี่คือได้เต็มนะครับทำเสร็จนะครับ ต้องทำอะไรบ้างนักศึกษา capture หน้าจอ หน้าจอนี้ไว้นะครับ หน้าจอนี้นะครับแคปหน้าจอก็ใช้พิใช้โปรแกรม Snip ก็ได้ครับ Snipping Tool ตัวนี้นะครับ capture หน้าจอนะครับ และระหว่างการทำข้อสอบจะต้อง record หน้าจอตลอดเวลาหนึ่งชั่วโมงที่ทำเวทที่ทำข้อสอบนี้นะครับ เรานั่งทำข้อสอบปุ๊บจะต้องกด record หน้าจอนะครับ ผ่านโปรแกรม Zoom มันจะใช้ Zoom อาจารย์ก็คือใช้โปรแกรม Zoom share screen ตัวเอง แล้วก็ลงมือทำเปิดกล้องด้วย ระหว่างการทำแบบนี้นะครับ ก็จะมีการเปิดกล้องแล้วก็ทำก็ทำจนกว่าจะเสร็จทำเสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องส่งคืออะไรหนึ่งผลการ capture หน้าจอตรงนี้นะครับ ผลที่คุณทำออกมาสองครับ เอาไฟล์คลิปวิดีโอนี้ขึ้น YouTube ของคุณนะครับ อย่าอัพไฟล์ YouTube มานะ ให้ไอ้โทษอย่าอัพวิดีโอมานะครับ ให้เอาไฟล์ YouTube นะครับ ให้อัพวิดีโอขึ้น YouTube แล้วเอาเฉพาะลิงก์ส่งมานะครับ ในระบบวิธีการตรวจของอาจารย์ก็คือจะจะดูจากคะแนน ที่คุณได้และอาจารย์จะดูจากวิดีโอที่คุณทำว่าคุณ config อะไรไปบ้างนะครับ ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดคุณ run อยู่ดีๆ ระบบโปรแกรมปิดทำได้ไหม คุณก็เริ่มนับหนึ่งใหม่ได้ หรือถ้าเกิดคุณทำจนงงแล้วไปต่อไม่ถูกนะครับทำจนงงๆไปต่อไม่ถูก คุณสั่ง reset activity นี้ได้ไหม สั่ง reset ได้นะครับ แต่หมายความว่าพอ reset เสร็จปุ๊บ ที่ config ไปจะหายหมด เวลาจะเริ่มนับหนึ่งใหม่ ถ้าใครทำแบบนี้นะครับ ให้คุณ stop record วิดีโอ แล้วเริ่ม record ตอนที่เริ่มทำใหม่นะครับเพราะเวลาเรา record วิดีโอต้องตั้งต้นจากเริ่มทำนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือทำจนกว่าจะเสร็จทำเสร็จเมื่อไหร่ ยังไงทีนี้สมมติคุณ run จนครบหนึ่งชั่วโมงอ่าสมมุตินะ พอครบหนึ่งชั่วโมงเสร็จปุ๊บนะ ระบบจะล็อกคุณทำต่อไม่ได้ แล้วมันจะมาโชว์สแกน มันจะมาโชว์คะแนนตรงเนี้ยอัตโนมัติ หรือถ้าไม่มาคุณก็ต้องมานั่งโชว์หน้าจอนี้ให้อาจารย์ดูว่าคุณ config ได้แค่ไหน อาจารย์ก็จะเอาคะแนนนะครับ ที่คุณได้มานะครับ ไปประเมินเป็นคะแนนรวมต่อนะครับโอเคนะนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เอ่ออาจารย์โทษที่ที่อาจารย์ให้ทำอาจารย์จะวางเป็น Google Form ให้คุณกรอกนะครับ ชื่อนามสกุล อัปโหลดรูปนะครับ คะแนนพิมพ์คะแนนลงไปว่าได้กี่ point นะครับ แล้วก็คุณเอ่อส่งอัปโหลดลิงก์ของ YouTube ตัวนี้เข้าไปนะครับ ให้ส่งผ่านตัว Google Google Form นะครับ ภายในเวลาเพราะฉะนั้นก็เอ่อคุณจะเริ่มทำเมื่อไหร่ก็ได้ครับ ตามที่คุณตั้งใจจะทำนะครับ แต่ว่าคุณจะต้องทำหนึ่งชั่วโมงให้จบ ห้ามลุกขึ้นไปไหนนะครับ โอเคนะครับ ก็จะใช้วิดีโอตัวนี้เป็นตัวหลักฐานห้ามตัดต่อวิดีโอนะครับ โอเคนะครับสำหรับนี่คือวิธีการสอบปฏิบัติ ส่วนโจทย์เป็นอย่างไรเดี๋ยวจะจะโพสต์ให้ภายหลังนะครับ สวัสดีครับ